สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โครงการ Chapter one All Ramintra นะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะ เป็นห้องที่จัดสรรพื้นที่มาได้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วคอนโดเนี่ย ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ยจริงๆมันจัดว่าเป็นห้องที่ขนาดค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่ว่า ความที่มันเล็กเนี่ย ถ้าเราทำฟังก์ชันให้มันดี จัดสัดส่วน layout ต่างๆ ให้มันดีเนี่ย ผมว่าความรู้สึกที่เข้ามามัน ชนะนะ มันมันดีมาก อย่างห้องนี้ที่ Chapter one All Ramintra นะครับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร แต่ผมสารภาพตามตรงเลย เดินเข้ามาแล้วมันรู้สึกได้ว่ามันดูกว้างนะครับ มันดูเหมือนเป็นห้องแบบ ยี่สิบแปด ตารางเมตร เหมือนเป็นห้องแบบ สามสิบ ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะฮะ ในห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ย สิ่งที่เขาให้มาเนี่ย โซนนี้เป็นโซน living นะครับ อย่างโซน living เนี่ย ทางโครงการก็เคลมเลยว่าโซฟาที่สามารถจะวางได้เนี่ย มันจะไซส์ประมาณเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะ เมตรแปดสิบก็คือเป็นไซส์ที่นั่งกันได้ สองคนห่างๆ สบายๆ แล้วถ้าเราดีไซน์โซฟาให้แขนเขินอะไรมันเล็กหน่อยเนี่ย นั่งได้ สาม คนเลย นะครับ ระยะดูทีวีนะ ก็กว้างระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้จัดโซฟา ตรงนี้เขาจัดเป็นส่วนของทีวีนะ แล้วก็มีรายละเอียดกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ ตรงนี้เขาก็จัดเป็นเหมือน smart hanger นะ สามารถจะห้อยกระเป๋าห้อยอะไรได้นะครับ ก็จะเป็นแบบไม้ดึงๆออกมา ก็เป็นดีไซน์นะครับ ห้องเราก็แล้วแต่ดีไซน์ว่าเราอยากจะทำแบบไหนนะครับ ถัดจากส่วน living นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนทำงาน slash กินข้าวนะครับ ตรงนี้โครงการเขาก็จัดเป็นคอนเซปต์ไอเดียมาให้ดูนะครับว่าเขาทำยังไงมันถึงจะใช้พื้นที่ได้เต็มที่ เขาทำเป็นโต๊ะแบบสามารถจะหมุนได้นะครับ พอโต๊ะมันหมุนเก็บเข้าไปในตู้เนี่ย ปึ๊บ เก้าอี้นี่ก็เป็นเก้าอี้พับอีกนะ สามารถจะพับเก็บเข้าไปหลบตรงข้างตู้เย็นได้นะ มันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเปิดโล่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เวลาเรากินข้าวหรือเราทำงานนะ ถ้าเรามอง นั่งทำงานไปด้วย ดูทีวีไปด้วยเนี่ย มันมองฝั่งนี้มันก็ค่อนข้าง make sense นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถัดเข้ามาลองเข้ามาดูใกล้ๆได้นะ มันก็จะเป็นส่วนของตู้เก็บของนะ นี่ก็จะเป็นตู้เก็บของอีกนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ฟังก์ชันทำงานอย่างเดียว กินข้าวอย่างเดียว มันจะเป็นฟังก์ชันของการเก็บของให้นะครับ แล้วก็ ห้องนี้เขาให้แอร์หนึ่งตัวนะ ก็คือแอร์ตรงโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดก็ฝ้าเพดาน ตรงส่วนที่เป็น living กับห้องนอนเนี่ยสูงประมาณ สองจุดห้าห้า เมตร ถือว่าเป็นคอนโดที่สูงนะสำหรับเอ่อ low rise เนี่ยได้เพดานสูง สองจุดห้าห้า เนี่ย ถือว่าพื้นที่ภายในห้องค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นบานเลื่อนนะ เป็นบานเลื่อนกั้นนะครับ เป็นบานเลื่อนสองตอนนะครับ กั้นระหว่างห้องนอนกับ living นะ ภายในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูนิดหนึ่ง ก็จะมีรายละเอียดที่ผมว่าโครงห้องมันค่อนข้างสวยแล้วก็คือตรงนี้วางเตียงแบบ queen size ไว้ได้นะครับ แล้วก็มีช่องแสงนะ ช่องแสงก็ค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนของเตียงเนี่ยพอมันเป็น queen size ปุ๊บ มันก็จะอยู่มาชิดกับตู้เสื้อผ้าใช่ไหมซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยโครงการเขาบิวให้นะฮะ ที่ Chapter one All Ramintra เนี่ย มันเป็น fully fitted นะ มีตู้เสื้อผ้า แต่ดีไซน์จะต่างจากนี้หน่อย แต่ว่าฟังก์ชันจะประมาณนี้นะครับที่ผมบอกว่าฟังก์ชันมันดีมันเป็นยังไงนะฮะตะกี้เราดูเก้าอี้หมุนโต๊ะหมุนไปแล้วนะ ทีนี้มาดูตู้เสื้อผ้าบ้าง ตู้เสื้อผ้านะเปิดมาอาจจะดูธรรมดานะครับ มันก็เป็นราวเป็นชั้นวางของนะ แต่ว่า ชั้นข้างบนก็เอาไว้เก็บของชิ้นใหญ่ๆ แต่ว่าในดีไซน์เนี่ย หลายๆคนถ้าได้มาทำห้องพวกนี้จริงๆ ได้มาตกแต่งหรือได้มาอยู่จะรู้ว่า เวลาที่เราวางเตียง queen size เนี่ยแล้วมันอยู่ชิดกับตู้เสื้อผ้าเนี่ยเฮ้ยแล้วฉันจะใช้หัวเตียงยังไงอ่ะ ฉันไม่มีช่องหัวเตียงแต่นี่เขา integrate นะฮะเขา integrate ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยให้มันมีช่องหัวเตียงอยู่ตรงนี้นะฮะก็ก็จะเป็นดีไซน์ที่ผมว่าเอ้ยมันคิดรายละเอียดมาดีอะแล้วก็มีช่องปลั๊กมีอะไรไว้เสียบมือถือวางแว่นอะไรได้นะครับ ก็คือตู้เสื้อผ้ามันเป็นโต๊ะหัวเตียงไปด้วยนะครับ มันก็เป็นความเก๋ไก๋ของของงานดีไซน์นะ คือตู้นี้เขาให้นะก็เป็นดีไซน์ที่ดีมากน่าจะเอาไปใช้กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเตียง นะครับในดีไซน์เขานะเขาก็ทำให้ดูเป็นสีเข้มๆ ดูลายเท่ๆนะ แล้วก็ใต้เตียงนะครับก็จะมี ลิ้นชักเก็บของให้นะครับ ก็สามารถจะเก็บผ้าปงผ้าปูอะไรได้นะ ก็เป็นการเสริมฟังก์ชันนะ อย่างที่บอกห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรมันไม่ได้ใหญ่ แต่ว่า ถ้าเราใส่สมองในการจัด layout ถ้าเราใส่สมองในการจัดเฟอร์นิเจอร์ที่มันค่อนข้างเป็น smart furniture เนี่ย ผมว่ามันทำฟังก์ชันได้เยอะนะครับ ถัดเข้ามานะครับ เหมือนตรงนี้เป็น living แล้วอ๋อรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือ ทางโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบให้ผนังทั้งหมดเนี่ย ที่ที่อยู่ฝั่งเนี้ยนะครับไล่ไปจนถึงหัวนอนเนี่ยมันเป็นผนังที่เรียบนะจะไม่มีเสาออกมานะครับ ก็ค่อนข้างจะการันตีได้ว่าเวลาตกแต่งห้องเวลาจัดการวางแผนวางเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยมันจะวางได้ง่ายมากนะเพราะว่าผนังจะไม่ปูดออกมา ในส่วนของครัวนะครับมาดูครัวกันก่อน ครัวก็จะเป็นครัว basic นะถือว่าขนาดครัวก็กำลังดีนะครับ มีแบบหน้าบานก็จะเป็นสีส้มข้างล่างนะข้างบนก็เป็นสีไม้นะพวกสีพวกนี้เขาก็ดึงมาจากสีของส่วนกลาง นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีระเบียงให้นะครับ มีระเบียง บานเลื่อนนะ สามารถออกไปใช้งานระเบียงกันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้างๆตู้เย็นเนี่ย อันนี้กล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเขาเก็บเก้าอี้พับได้อีกนะ อย่างที่ตะกี้เล่าว่าเก้าอี้พับเนี่ย มันสามารถเอามาเก็บตรงนี้ได้ สมมุติจะกินข้าวสองคนก็ อ่ะอ๋อลืมนี่ก็หยิบเก้าอี้พับนะ สามารถหยิบเก้าอี้พับตัวนี้ออกไปนั่งกินข้าวกันตรงนู้นได้อีกนะ ก็เป็นดีไซน์เก๋ๆนะ ห้องไม่ได้ใหญ่แต่ว่าใส่ดีไซน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี่ผมก็ชอบมากเลยนะครับ ห้องน้ำเนี่ย วัสดุห้องน้ำก็อาจจะดูไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ดูธรรมดานะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องสีขาวไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าผมว่ามันใส่สมองอ่ะ มันงานดีไซน์ ใส่ยาแนวสีดำเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการตัดเป็นเล่น blocking ก็คือ ด้านล่างเป็นกระเบื้อง ด้านบนเป็นทาสีนะครับ เป็นสีแบบส้มๆอิฐๆหน่อยนะครับ ก็จะเหมือนกับตรงครัว แล้วก็สีเขาก็ลามไปถึงตรงฝ้านะ เขาก็ทาข้างบนให้มันเป็นฝ้า คือส่วนหนึ่งนะ อันนี้พูดตามตรง ตรงส่วนนี้มันมีงานระบบใช่ไหม ในห้องน้ำเนี่ยมันอาจจะสูงแค่ สองจุดสอง เมตรนะครับ มันอาจจะสูงแค่ สองจุดสอง เมตรก็จริง แต่ว่าพอเราทาสีเข้มขึ้นไปเนี่ย มันก็เหมือนหลอก feeling เราว่า เฮ้ย มันเป็นสีเข้มครอบข้างบนเราหมดเนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเตี้ยหรือมันกดอะไรนะครับ มันก็เป็น ผมว่ามันเป็นการใส่ดีไซน์ที่ค่อนข้างดีนะ แล้วถ้าเราดูดูรายละเอียดของห้องน้ำที่ดีนะฮะ ก็มีการเว้าช่องนะ อย่างพวกนี้ก็เว้าช่องให้สามารถเก็บของ เก็บทิชชู่ เก็บอะไรข้าง สุขภัณฑ์ได้นะครับ อย่างในโซน shower ก็มีเว้าช่องเข้าไป สามารถจะเก็บเป็นสบู่เป็นอะไรได้นะครับ แล้วก็มีให้ กระจกนิรภัยนะครับสำหรับอาบน้ำก็จัดว่าผมว่ามันเป็น Product ที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ย มันทำได้ขนาดเนี้ย ผมว่าฟังก์ชันดีมากเลยนะครับ คนซื้อน่าจะได้ความคุ้มค่า แล้วก็ในส่วนของตัวโปรเจกต์เองก็มีความใกล้รถไฟฟ้าเดินทางสะดวกใกล้ห้างใกล้บิ๊กซี ถัดไปก็เซ็นทรัล Ramintra อะไรเงี้ยผมว่าเป็นทำเลที่โอเคเลยนะครับ ยังไงลองมาดูกันละกัน โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นต่อ